วันนี้เรามากินอาหารริมทางกันนะครับนี่เป็นร้านลาบ ก็จะมีพวกที่แบบทำเสร็จแล้วนะครับ มัดถุงไว้ สามารถแกะกินได้เลย ต้ม วันนี้เราก็สั่งลาบหมูนะครับแล้วก็หมกหมูครับนี่เดี๋ยวจะลองมาแกะดูว่ามันเป็นยังไงนะครับข้างใน นะครับ ปลานิลย่างครับ ปลาตะเพียน ไส้
ไม่เอาตำอะไรปะคะ
อะไรครับเนี่ยไข่ต้มอ๋อไข่ข้าวนะครับ ไข่ที่มันฟักเป็นตัวเราข้างในนะครับ แต่ว่ามันจะไม่เกิดครับนะครับ ประมาณนึ่งจิ้มกับแจ่ว ครับพี่เขาจะสับหมูครับผม นะครับเรียบร้อยแล้ว จะมาใส่จานกินกันดู
ยั่วน้ำลายใคร
น้ำลายไหลเลยอ่ะ <laughs>
ลาบร้านนี้ต้องซดน้ำด้วยนะ
อ่าความแซ่บอยู่ที่น้ำนะอืมแบบนี้ครับ ได้แล้วครับนี่ลาบเป็นไงครับ ถ่ายชัดๆใกล้ๆน่ากินไหมครับ ครับหมกหมูครับ ครับหมกหมูก็แม่ค้าก็จะเสิร์ฟกับพริกเม็ดนะครับกินกับพริกเม็ด นะก็ ลาบหมูครับ มาพร้อมกับ ผักครับผม อาหารอีสานต้องมีผักนะครับ เราก็จะมาเปิดกันเลยครับว่ารสชาติสุดยอดแค่ไหน ครับวันนี้ก็ ขอตัวไปกินก่อนนะครับเดี๋ยวใครว่างๆก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปใหม่ให้ดูนะ บ๊ายบาย
ไม่ <laughs>